สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ประจำเดือนสิงหาคม 2564 นะคะ ชาวธาตุดินค่ะได้แก่ชาวพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายนถึง 21 พฤษภาคมนะคะ ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 21 กันยายน และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคมนั่นเอง ก็ใช้แล้วนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน สถานการณ์บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เป็นแนวทางในการดำเนินความรัก หรือดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามโดยเฉพาะในเรื่องราวของความรัก จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่เป็นคนโสดนะคะ แล้วก็ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ไม่มีโปรโมชั่นพิเศษ มีส่วนลดให้ 20% ทางแพ็กเกจแบบพิมพ์ตอบและโทรไลน์เพื่อสามารถที่จะ add ไลน์มาสอบถามค่าครูรายละเอียดต่างๆนะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดค่าครูนะคะใต้ ช่องคอมเมนต์ที่ไม่ปักหมุดไว้บนสุดนะคะ ไปดูได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ แล้ว ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่เป็นคนโสดนะคะ ทั้งหลายเนาะโสดสนิทเลยไม่มีใครเลยก็ดูได้ โสดแบบเพิ่งโสดเพิ่งจะเลิกก็ดูได้ หรืออาจจะโสดแบบมีคนคุยแต่ไม่มีสถานะก็ยังคงเป็นคนโสดก็ดูได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ คนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ 6 เหรียญ King ถือถ้วย และเป็นไพ่ The High Priestess นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะ คนโสดคุณอาจจะ เคยคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรด้วยกันเองนะคะ อาจจะเป็นชาววันจันทร์ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ ที่คุณเป็นโสดเพราะว่า คุณ เพิ่ง จะจบ นะคะกับความสัมพันธ์ที่เป็นความลับ คุณรับไม่ได้ที่จะต้อง เป็นรองเป็นสองเป็นสามนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีการให้และได้รับไม่เท่าเทียมกันคุณให้เขาไปเต็มร้อยเขาให้คุณมาแค่20อะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็เราเป็นฝ่ายรอเราเป็นตัวเลือกอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะทำให้ไม่สามารถที่จะแบบดำเนินความสัมพันธ์ไปได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเลือกที่จะเดินออกมาดีกว่าเพราะว่ามันอยู่ต่อไปก็ไม่มีสถานะไม่มีความชัดเจนนะคะเป็นตัวเลือกของเขาเขาไม่เลือกใครเขาจะเอาทุกคนหมดเลยอะไรประมาณนี้นะคะเนาะแล้วก็ คุณรับไม่ได้คุณก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาแล้วก็กลายเป็นคนโสดนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในช่วงเดือนสิงหาคม 2564 นี้นะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรจะเป็นอย่างไรนะคะคนโสดเนาะหลังจากที่ ออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่1ไม้เท้าค่ะ10ถ้วยนะคะ10เหรียญค่ะ และเป็นไพ่2ไม้เท้านะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรในช่วงเดือนสิงหาคม 2564 นี้คนโสดนะคะไม่รู้สึกว่าคุณเลือกที่จะโฟกัสในเรื่องราวของครอบครัวของคุณเองนะคะพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทเพื่อนที่สนิทนะคะแล้วก็โฟกัสในเรื่องราวของการงานการเงินนะคะแต่ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามา อาจจะเข้ามา โดยการแนะนำ ของคนสนิท การแนะนำของเพื่อนจากการแนะนำของ ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือจากพ่อแม่จากพี่น้องหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่า ลูกของเพื่อนพ่อลูกของเพื่อนแม่อะไรประมาณนี้นะคะเป็นคนในครอบครัวจัดสรรทำให้ได้มาทำความรู้จักกันแบบนี้แต่ถามว่าความสัมพันธ์มันจะคืบหน้าไหมไม่มีนะคะยังไม่มีความคืบหน้าหรือว่าคอมมิชเมนต์อะไรมันเป็นแค่การทำความรู้จักกันเฉยๆนะคะแล้วก็คุณน่าจะโฟกัสในเรื่องของที่ตัวเองสนใจซะมากกว่าก็ยังเป็นโสดอยู่นะคะยังเป็นโสดอยู่แต่มีคนเข้ามานะคะและยังไม่สามารถที่จะพัฒนาได้เพราะว่ามันเป็นแค่การทำความรู้จักกันเท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็คือแนวโน้มความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรักนะคะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดนะคะในเดือนสิงหาคมเนาะ เดี๋ยวเรามาดู outcome ดีกว่า ขอดู outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่า outcome มันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ถ้าหากว่าใครที่รับฟังรับชมแล้วเสียงเบาก็รบกวนเร่งวอลลุ่มเสียงให้มันดังขึ้น หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยนะคะ มาดู outcome กัน outcome ใบแรกได้เป็นไพ่10ไม้เท้าค่ะ The Fool นะคะ 1 ดาบ และเป็นไพ่2ถ้วยนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคนโสดนะคะ outcome นะคะ ไม่รู้สึกว่าคุณจะสบายๆกับความรักมากขึ้น คนเข้ามา ถามว่าคนเข้ามาเนี่ย คุณจริงจังอะไรมากไหม ก็ไม่นะคะ ถามว่ามีคนเข้ามาไม่มีคนเข้ามา แต่คุณน่ะไม่ได้โฟกัสในเรื่องราวความรักนะคะ คุณโฟกัสในเรื่องงาน ในเรื่องที่ตัวเองสนใจมากกว่า ความสัมพันธ์ ความรักถ้าหากว่าใครเข้ามาก็คุยได้ก็คุย คุยแบบสบายๆ ไม่เครียด ไม่ซีเรียสนะคะ คุยกันไป ว่างก็คุย ไม่ว่างก็ไม่คุยนะคะ แล้วก็ถามว่า จนกว่าคุณจะได้พบได้เจอกับคนที่ถูกใจจริงๆ แต่มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบนะคะ ได้เจอคนที่ถูกใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ไม่ได้คาดหวังมากมาย ก็โอเคถูกใจคบกันไปคุยกันไปเรื่อยๆแบบนี้สบายใจนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำเนาะ ขอดูไพ่ทาโร่นะคะ ให้คำแนะนำในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ขอไพ่ให้คำแนะนำให้กับคนโสดนะคะ ในเรื่องราวของความรักค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คำแนะนำใบแรกจะเป็นไพ่9เหรียญ 6ถ้วย อัศวินถือดาบ และเป็นไพ่ คิงถือไม้เท้านะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรไพ่ทาโร่แนะนำว่าโสดแล้วสบายใจโสดต่อไปนะคะ ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายนะคะ จนกว่าคุณจะเจอคนที่ใช่ จนกว่าคุณจะเจอคนที่สามารถที่จะมองเห็นถึงอนาคตได้ ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ค่อยๆเลือก ค่อยๆคุย ค่อยๆศึกษานะคะ ถ้าหากว่ารีบร้อนเมื่อไหร่พังเมื่อนั้นนะคะ สำหรับชาวธาตุดินเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณอยากได้คนแบบไหน คุณอยากมีอนาคตแบบไหน คุณก็ คัดเลือกคนที่เข้ามาแบบนั้น นะคะ คุณเป็นคนโสดอะ คุณสามารถที่จะเลือกใครก็ได้ คุณไม่ผิด เพราะว่าคุณไม่ได้มีใคร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเลือกของคุณอย่าไปให้ความหวังกับใครๆ พร่ำเพรื่อนะคะ เราเลือกในที่นี้ เราคุยในที่นี้ เราศึกษาในฐานะของ กัลยาณมิตรของเพื่อนนะคะ ของ friend zone ไปก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบฉันให้ความหวังกับทุกๆคนเลย หวานทุกๆคนเลย แล้วก็แบบว่าเดี๋ยวค่อยมาตัดทิ้งทีหลัง อันนี้ไม่ใช่นะคะ ผิดนะคะ อันนี้ผิดเนาะ การเลือกเป็นการเลือกที่ โดยที่ไม่ให้ความหวังว่าเราจะเลือกเขา แต่ให้ศึกษาทำความรู้จักกันในฐานะเพื่อนนะคะ ถูกใจคุยแล้วสบายใจนะคะ มอง แง่มุมในการใช้ชีวิต มองแง่มุมในเรื่องของความรักไปในทิศทางบวก ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วค่อยๆขยับสถานะแล้วก็เลือกนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ